ถกสนั่น หลังชาวเน็ตเห็นไลฟ์สดว่านธนกฤตกับวงซีลก่อนเกิดอุบัติเหตุขับรถชนรถขยะ บาดเจ็บสอง รายพร้อมท้วงเมาหรือเปล่า กลายเป็นที่ถกเถียงสนั่นเมื่อนักร้อง ว่านธนกฤตเกิดอุบัติเหตุขับรถยนต์ชนเข้ากับรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรี ทำให้พนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บสอง ราย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณปากซอยกรุงเทพนนท์ สิบสาม ถนนกรุงเทพนนท์มุ่งหน้าแยกติวานนท์ ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางด้านว่านธนกฤตได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน เผยว่า เมื่อวานถ่ายรายการตั้งแต่เช้าทำให้อ่อนเพลียจนเกิดอาการวูบ หลังเกิดเหตุได้อยู่ดูแลผู้บาดเจ็บทั้งสองคนในที่เกิดเหตุ พร้อมดูแลค่ารักษาพยาบาล หลังกู้ภัยมารับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ตนรู้สึกเจ็บหน้าอกเนื่องจากถุงลมนิรภัยทำงาน แล้วมากระแทกหน้าอกจึงเดินทางโรงไปพยาบาลเพื่อให้หมอตรวจเช็คร่างกาย ปกติจะมีคนขับรถให้ แต่เพิ่งจะมีเดือนนี้ที่ต้องขับรถเองประกอบกับช่วงเดือนนี้มีงานเข้ามาเยอะมาก วันนี้จึงเดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม ชาวเน็ตถกสนั่นหลังเห็นไลฟ์ว่านกับวงซีลก่อนเกิดอุบัติเหตุ ล่าสุดเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเมื่อมีชาวเน็ตบางรายได้นำไลฟ์สดของช่องโซลอยแชนแนล ของว่านกับวง แซด เอ อี แอล ชื่อไลฟ์ว่ามีเพื่อนเมื่อพร้อมลีฟ เอ็กซ์ ซีลเปิดโหมดชิลของแก๊งซีล เพื่อนนรก ในช่วงหนึ่งของไลฟ์มีคนสังเกตเห็นว่าในแก้วสีดำนั้นดื่มอะไรกัน จากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปไลฟ์สดนี้อย่างกระหน่ำ อาทิ ไม่ใช่เมาไม่ขับ แต่ต้องดื่มไม่ขับ ถ้ารู้ว่ามาถ่ายรายการแล้วจะดื่ม ควรเรียกแท็กซี่ เรียกแกร็บหรือจ้างคนขับรถให้คนที่ไม่ได้ดื่มขับนี่คือการรับผิดชอบต่อสังคมคนใช้ถนนร่วมกัน แล้วดื่มกันทั้งรายการถามว่าต่างคนต่างขับกลับเอง ก็คือให้คนใช้ถนนคนอื่นไปคอยระแวงกันเอาเองว่าใครจะเจอแจ็คพอตงี้เหรอ รอบนี้เป็นว่านชนคน รอบหน้าใครต่อรายการเองก็ควรปรับรูปแบบรายการใหม่ หรือมีการมาชี้แจงนะว่าเวลาถ่ายเสร็จแยกย้ายกลับบ้าน กลับกันยังไง ขับรถทั้งทั้งที่ดื่มแอลกอฮอล์ไปหรือเปล่าดูอาการแต่ละคนแล้วพี่ว่านไม่ได้เมาแล้วขับแน่นอน จุลภาคพี่เขาเมาจากนี้แล้วไปชนคนเก็บขยะเปล่าเนี่ย จุลภาคในไลฟ์พี่ว่านได้ดื่มไหมคะจากข่าวที่ขับรถชนรถเก็บขยะแล้วพอนงบาดเจ็บ จุลภาคถึงกับมาย้อนดูไลฟ์เมาใช่ไหมนี่ใส่เสื้อตัวเดียวกับที่เป็นข่าวขับรถชนพี่พนักงานเก็บขยะเลย